เขาพูดไปแล้ว
สวัสดีพี่น้องประชาชน
แม่ใหญ่ครับ
ผมจากผมลงหวิว มาวันนี้ คัดเลือกทหารใหม่ หวังว่าทหารใหม่ทุกคน น่าจะเห็นสสแล้ว
เออ
สารที่ส่งมาน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหม
อ๋อครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ
สารที่ส่ง แล้วก็พูดสารที่ส่งจะไปสอสอทำไมล่ะ
เป็นคำย่อ
ผมชื่อว่านายอาทิตย์ครับ
ชื่ออะไร อาทิตย์
ครับผม เป็นน้องชายของพี่พัสุธาครับ
พี่ประสุทธาดีแล้วเจริญตามรอยพี่นะ อย่าไปลนอย่าไปลนค่อยๆไป ดีดีดี
ครับ
ชื่ออะไร
ผม
วายุ
<laughs>
จำได้
จ่าชื่ออะไรนะครับ
จ่าขมลมโชย
ไม่รู้
ถึงว่าลมโชยจริงๆด้วยอยู่กลางทะเลเลยอะ
และเราอยู่เมืองไหนกันครับเนี่ยจ่า
เราอยู่ เมืองนี้แหละ ดีแล้วที่มาเป็นทหารเป็นลูกของชาติดี
ผมวายุเป็นน้องชายของพี่อัคนีครับ
เอาไปเก็บ ดีแล้ว
จะได้เจริญ
เจริญตามรอยพี่
ครับ
เจอหัวหน้าอย่าโยนทุกทีเลย อย่าอำกันมาก
ใช่ไหมครับ
ดี
ครับ
ดีแล้วดีแล้วอ้าวมีแค่นี้เองเหรอ
นี่
ผมครับ
มีใครอีกไหม
ผมมีชื่อว่านายนาทีครับ
นายนาที
เป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
ตัวแทน
ครับ
จากบ้านพ่อเฒ่าสน
อุ้ย น้ำขึ้นเว้ยเฮ้ย
น้ำลง
น้ำลงเหรอ ก็เราจะสูงขึ้นสูงจะเท่ายอดเขาอยู่แล้วว่ะ
เราจะค่อยๆสมัครทหารจนกว่าจะถึงเมืองเรา เข้าใจไหม
ครับ
มากับใคร
ผมพาเพื่อนและก็พาเมียมาด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย พาเมียมาไม่ได้
คือ
ตามกฎอัยการศึกนี่ไม่ได้เลยเรื่องผู้หญิงห้ามเอาเข้ากองค่าย
เอาเมียมาด้วยไม่ได้เหรอครับ
เอาเมียมาไม่ได้
จ่าครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเอาเมียมาเนี่ยเป็นทหารไม่ได้หรอกครับ
ถ้าเอาเมียมาเป็นทหารไม่ได้
งั้นผมจะได้กลับ
ทำไมเนี่ย
ผมเอาเมียมาครับ
เฮ้ย ไหนเมียมันอยู่ไหน
เออ
ไม่ได้มาหรอกครับแต่ว่าเอามาตั้งแต่7 โมงเช้าครับ
เอาแล้วเอากลับไปแล้ว
และเอากลับไปแล้ว
โอเคถ้างั้นเป็นทหารได้
ครับผม
นะ
เออเมียผมทำกับข้าวเป็นนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ผู้หญิงนี่ห้ามเลย
เออ พอจะเป็นแม่ครัวได้ไหมครับอยู่ในโรงครัว
ไม่ได้
ทำกับข้าวอร่อยนะครับ
ไม่ได้ตามกฎอัยการศึกผู้หญิงจะเข้ามาในกองค่ายไม่ได้
เออ
จำไว้พากลับไปเลย
จ้า จ้า
โอเครับไว้
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
แจม
อะไรอ่ะจ่า
ครับ
ได้เหรอพาเมียมาด้วยได้เลยเหรอเนี่ย
รับเอาไว้เป็นแม่ครัว
เอ้า
เออ
อยู่ในกองเสบียงไป
ยุ่ง
ไหน อ้าว เป็นทห หรือเปล่ามีหมายเกณฑ์ไหมมีหมายเกณฑ์ไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีหมายเกณฑ์
ครับ
จ่าผมก็ไม่มีอ่ะ
สมัครเลย
สมัครเลย
ไม่เอา
ไอ้ เพื่อนผมสมัครเลย
เอ้า
ไม่เอา
เอ้าเฮ้ย
ถ้าไม่มีหมายเกณฑ์เอาอย่างนี้
สัญญาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะให้จับใบดำใบแดงให้เป็นทหาร
เออมีโอกาสรอด
มีโอกาส
ดีไหม
ดีครับดีครับจ่า
เออเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ไปดำกูกลับบ้านเลยนะ
ไป
เฮ้ยก็สมัครไปเลยสิวะ
ไอ้นุ่น
ไม่อยากเป็น
มึงจะไปคิดอะไรมากวะเป็นทหารเนี่ยดีแล้วเป็นรั้วของชาติ
ครับ เนาะเป็นลูกของชาติไม่เอาแล้ว
ทำไม
กลัวตำลึงพัน
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน มา ใครคนแรก ใครเป็นผู้กล้า
จับอะไรนะครับจ่า
จับใบดำใบแดง
ไม่สมัครไปเลยวะไอ้นุ่น
อ่ะ เริ่มจับได้
แดง
แดง
หมายเกณฑ์ไม่เกี่ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ใครเอามาทำไมหมายเกณฑ์ไม่เกี่ยว
ติดตลกนะจ้า
อ้าวเริ่มจับ
แดง
ดำดำ
แดง
แดง
ดำมา
แดง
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 แดง แดง
ทบหนึ่งผัดหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อย โอ้
ดีเลยไม่สมัครจบไปแล้วไม่รอดไม่รอด
ครับ
ผู้กล้าคนที่สอง
หมดแรงเลยเพื่อน
มีเคล็ดลับในการล้วงไหมครับ
ฮะ
มีเคล็ดลับไหม
มีเคล็ดลับ
ยังไงอะ
นี่ไม่มีคนเดียว
เอาอย่างนี้มึงจับไปเลย
ครับ
ถ้าอันไหนดิ้นเข้ามือมึงนั่นแหละใบดำ
อันนั้นดีกับผมเลยเจ้าสาธุสาธุ
เพื่อนปะเนี่ย เฮ้ยให้มันสมัครเลย
ถ้าพร้อมแล้วจับ
จะล้วงเลย
ไม่ต้องไปกลัวอะไรมากการเป็นทหาร เป็นรั้วของชาติ พ่อแม่ของเรา
จ่า มันเข้าซอกมือแต่มันปิ้นออกฮะ
อันนั้นไม่ใช่ใบดำใบแดง
อันนั้นอะไรครับ
อันนี้ใบเหลืองจ่ายเอง
ผมถามจริงอาจารย์
ฮะ
เคยคิดจะซื้อกางเกงในใหม่ไหม
ทำไม
มันย้วยอะฮะ
ยุคประหยัด
ไม่ต้องพูด เดี๋ยวผมจับของผมเองไม่ต้องพูด ผมจับเอง
กินมะนาวดองหอมชื่นใจ เอามาจับ
จับแล้ว
แดง แดง แดง
ลุ้นดิ แดง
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 ทบหนึ่งผัดหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีพยุงตัวเองด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แย่แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับจ่า
เป็นแล้วมันวะ
มันนี่
เฮ้ย
เอาไง
ต้องจับใหม่วะ
มึงมีตังค์ไหมลูก
มี
ยัดไปเลย
เป็นแสนแสน
ยัดไป
อย่าครับขอจับใหม่ให้200
เฮ้ย การเป็นทหาร
น้อย
ไม่มีรับเงินใต้โต๊ะ ไม่ได้
เดี๋ยวผมให้บนโต๊ะนี่แหละ
ไม่เอา เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ให้
ต่อคนรุ่นหลังไม่เอา
10,000
ไม่ได้
30,000
ไม่เอา
50,000
ยังไงก็ไม่เอา
60,000
ตกลง
โอ้โหโอเคงั้น10,000
หายไปสัก40,000
ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไร จับ
ทำไมจับใหม่อ่ะ
ทบหนึ่งผัดหนึ่ง
เอา
การเป็นทหาร
ไม่เป็นไรไปรับรางวัลไปตามใจ
จ่า
อะไร
เอาอย่างนี้
ทำไม
ขอซื้อทั้งไหเลยได้ไหม
เฮ้ย จะมาซื้อยังไงทั้งไหแล้ว
ช่วยน้องหน่อย
มึงไม่เห็นไอ้นั่นเหรอ
ทำไมเล่า
เกไป60,000
60,000
มึงจะมาได้ยังไงทั้งไหแล้วแพงตายห่าเลย
เอานั่นก็ช่วยน้องหน่อยสิทั้งไหได้เท่าไหร่
ทั้งไหเอางี้แล้วกัน
ฮะ
เอาไป130,000เดี๋ยวแถมนวะให้องค์
ไม่ใช่พระแต่ถาม
อ่ะ130,000
เดี๋ยวโอนให้
โอเคตกลง
เอ้ย
ฮะ
ไอ้โดนจับ
มึงเหมามาแล้วใช่ไหม
เมามาแล้ว
อันไหนดำเป็นของเรา
ตามนั้นเพื่อน แดง
อืม
แดง
อ่ะ
แดง แดง แดงทั้งไหเลยไอ้เหี้ย
อ่ะ
มันแดงหมดเลยเนี่ย
กูไม่ได้บอกว่ากูใส่ใบดำลงไปเนี่ย
มึงโกงกูปะเนี่ย
ไม่ได้โกง
วะเป็นก็เป็นวะ
เป็นเลย
เออดีแล้ว
เออไปเถอะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปเลย
ทำไมวะ
อ่ะ
เป็นก็เป็นเว้ย
อ่า
ดีแล้วตั้งใจรับใช้ชาติ ทหาร
ครับ
จัดแถว
น้อง
ครับ
เอ๊ะ ดีมาก
เฮ้ย
อะไรวะ
มายืนตรงนี้ทำไมวะ
ตายในสนาม
แล้วมึงมายืนตรงนี้ทำไมล่ะวะ มึงสูงกูมาอยู่หน้าไงกูตัวเล็กกว่ามึงเป็นทหารได้ไง
แปลกว่ะ มึงก็ไปยืนข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย นี่ตอนหน้าจ่าขมลมโชย ไม่ยังกล้าทะเลาะกันอีกเหรอวะ
ครับจ่า
ไอ้ตายเถอะ ตายในสนามรบน่ะเป็นเกียรติของทหาร ตายจะดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่ ไม่มีอะไร ที่ทหารใหม่ทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทันทหารใหม่แล้วเอา ซ้ายหันขวาหันกับหลังหัน ดีมาก มันต้องอย่างนั้นความไว สะบัดไป ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วหัวแถวนับ นี่มึงไม่ฟังกูเลย กูบอกว่าหัวแถวนับ หัวแถวนับ
ก็จ่ายืนตรงไหนอะครับ
แล้วกูมาโผล่ยังไงก็หัวแถว
จ่าต้องนับ
สอนกันดีๆไม่จำเอ้า หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
เฮ้ย อะไรของพวกมึงวะ การเป็นทหารเนี่ยมันพูดไปนี่มันต้องเฉียบแหลมเฉียบคมเข้าใจไหมครับ
ครับ
นับให้ดังๆนับให้ไวๆ1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับ
ครับ
ดีมากหัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
ไอ้ มึงแบ่งให้คนอื่นเขานับบ้างสิ มึงจะเก็บไว้คนเดียวไง เออ หัวแถวนับ
หนึ่ง สอง
ทำไม่พอเพียงไม่พอเพียงเลยมันยังไงกันวะ ไม่พอเพียงดิวะ
นี่ใครเขาผัดเฮียจ่าแดก
เฮ้ยทหารมาทุกคนเอา นับ
หนึ่ง
สอง
สอง
ดีมากมันต้องอย่างนั้น นับธรรมดามันไม่มีไหวพริบเพราะฉะนั้น เอาเป็นสามชาติเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
หัวแถวนับ
หนึ่ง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 
สอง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 
บันไดซ่องครับ
มันยังไงวะ มึงอย่าไปบอกมึงไอ้ผัวมึงคนเดียว
ผมเห็นจ่าชอบไปครับ
ไม่น่าแวะไปซ้อนรถไอ้ดินเลย เอานับดีๆนับ
หนึ่ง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 
สอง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 
สามสามสาม
สอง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 
สาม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  สาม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  สาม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 
หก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 
นับอะไร มึงเข้าแถวหัวเขาหรือไงเรา
ก็เห็นสนุกดี
โทษครับจ่า
มึงตีกูขนาดนี้มึงไม่น่าขอโทษกูเลยนะ ดีมากทหารทุกคน ดีแล้วทำดี รู้ว่าจ่าเหนื่อย แต่ก็ทำทุกอย่างเพื่อพวกเองใช่ไหม
ครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นการร้องเพลง ร้องเพลงเพื่อลองไหวพริบ เอ่ยชื่อสัตว์อันไหน
จ่าเป็นคนที่ไหนเนี่ย
จ่า
จ่าต้องทนหน่อยนะครับเพราะว่าจ่ามีเมียใหม่ด้วย
ทำไม
เอ้าจ่าบ้านหม้อเขาไฟไหม้ใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้จ่าเขากำลังหาหม้อใหม่อยู่ หม้อแปลง
หม้อแปลงไฟไม่เกี่ยวกับหม้อใหม่มึง เดี๋ยวพุ่งเหลาเดี๋ยวพุ่งเหลา เอ่ยชื่อสัตว์อันไหน ร้องเป็นเพลงเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เป็ด
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตายก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาเพราะในคลองมีหอยปูปลา
เฮ้ย
เป็ด
เป็นทหารแล้วมันต้องเข้มแข็ง
ครับ
มึงว่ายังไงกล้ากล้ากล้า ไม่ได้ แต่ถือว่าว่องไวอยู่ ทหารใหม่แล้วต้อง
ครับ
ไก่
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา อกุศลาทางมาทางมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์
จ่า
สนุกอีกแล้ว
ผมชอบเวลาหัวหน้ามันร้องเพลงนี้ ผมมีความสุข
โทษครับจ่า
จ่าไม่โกรธมึงเหรอ
จ่าเป็นคนอารมณ์ดีจ่าไม่เคยโกรธใคร ทหารใหม่ แอล เอ้า
อะไรของผมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อสารชื่ออะไร
มดครับ
โอ๊ตเอานะ ทหารใหม่
ครับ
แอลเอ้า อีกัวน่า
เอ้ย
แล้วมึงไม่ร้องกันอ่ะ
เมื่อกี้จ๋าถามผมว่าผมอะไร ผมบอกว่าผมมด
เออ เออ
มึงให้กูอีกัวน่า
มึงก็จ่าแล้ว มึงก็จ่าแล้ว
อ๋อขอโทษครับจ่าครับขอโทษ
แอลเอ้า
ครับ
หมด
มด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 น้องเคยเห็นมดหรือเปล่ามดมันตัวเล็กไม่เบามดมันตัวเล็กไม่เบาไอ้มดดำๆเรียกมดดำไอ้มดแดงๆเรียกมดแดงไอ้มดแดงๆเรียกมดตายครับ
ดีมาก มันต้องอย่างนั้นไหวพริบเฉียบคมตามไปแอลตั้ง สิงโตหิน
จ้า
นะ
เขาไว้ตั้งหน้าบ้านไม่มีชีวิตหรอก
ไม่ได้เป็นทหารใหม่ไหวพริบปฏิภาณมันต้องว่องไวเอ่ยอะไรมาต้องร้องให้ได้สิงโตหิน
มันไปไม่ได้
มันต้องได้
มันไม่ได้
นี่มึงเถียงจ่ายแล้วนะ
ก็มันไม่
ดันพื้น20 ยก
โอ้ยท่านครับมันไม่ได้
30 ยก
มันไม่มีเพลง
40 ยก
ท่านครับ
50 ยก
แต่มันไม่
เอ้ย แล้วก็ครบ100พอดี ไม่ต้องห่วงกูหรอก
ฉันช่วยนายอยู่นะเพื่อน
ขอบคุณขอบคุณ
อะไรเอวเอา สิงโตหิน ไป
โอ้ย สิงโตหินสิงโตหินสิงโตหิน สิงโตหินนะมันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา
มันทางหัวโอดโอดโอดเฮ้ย ไอ้บ้าแล้วเพลงเต่ามึงบ้าเนี่ย
อีโกน่ากูก็ร้องได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ความไวเนี่ยมันเป็นของทหารมา เข้าใจไหม ทหารไหม
มา
มา
เอามาให้มันหน่อย
เพื่อมึงต้องการ งั้นกูจัดให้ความไวนั่นมันเป็นของปีศาจความฉลาดทหารมันเอามาใช้
ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
มา
มา น้องเคยเห็นมาหรือเปล่ามามันตัวโตไม่เบาไอ้ที่ยาวๆเรียกว่าหางไอ้ที่ตรงกลางเรียกว่าหำมีหูมีตาทำยาว
สุดยอดนี่ไม่เสียแรงที่ว่ากูสอนมึงมา เข้าใจไหม ทหารไหม
ไปบ้านนู้นมั่งที
แล้วเอา หมี
หมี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 น้องเคยเห็นหมี ไม่ร้องหรอก
ทำไมไม่ร้องอ่ะ
ไม่ชอบหมี
ทำไมไม่ชอบหมีอ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอเห็นหมี
เห็น
ผมเคยเดินผ่านกรงหมี
เออ
หมีมันก็น่ารักดีนะ
เออ
แต่ว่าหมีน่ะเหม็น
สงสัยหมีตัวนี้มันจะไม่ค่อยอาบน้ำครับ
จ่าครับ เมียผมไม่ใช่หมีแต่ก็เหม็นครับ
เมียหมีด้วยเหรอวะ
เลิกดิ
ฮะ ถือว่าไวดี ปฏิภาณดี แต่มันยังดีไม่พอสำหรับทหารหรอกเว้ย เพราะฉะนั้น
ยังไง
กูจะเอาผู้ช่วยครูฝึกมาทำให้มึงดู
โอ้
มึงจะได้รู้ ทหารใหม่เอลเอา เรียนเชิญ พลเอกอนุพงษ์เชิดตะโป๊ะ
โอ้โห พลเอกเลยอะ
พลเอกเลยพลเอก เอ้ยพลเอกไปไหน
พลเอก
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหยศใหญ่มากเลย
ดีมาก
ทหารทำความเคารพ จ่า จ่าไม่ทำความเคารพอ่ะ
ฮะ
ทำความเคารพดี
มาทำความเคารพกันทำไมอ่ะ
กับเขาพลเอกจ่าแค่จ่า
เฮ้ย กูจ่านะ
จะมาเอากับเขาใหญ่กว่าจ่าอีก
กูใหญ่กว่าดิ
จะไม่ใหญ่ได้ไงเขาพลเอก
มันชื่อพลทหารเอก มันเป็นพลทหารของมึงนี่แน่
ชื่อเอก
เออ
เอก
ไอเอก หลอกกูตะเบะ
เฮ้ย อยู่ในแถว ห้ามดุกดิกเข้าใจไหม ทหารใหม่ทุกคนแถวตรง ทหารใหม่ฟังคำปฏิบัติ เอ็นโนโมเตดาเมตาเฮจา เฮ้
โอ้ สุดยอด
ตั้งแต่กลับมาจากฮ่องกงนี่เขาหนักแน่มากเลย
ดีมาก
โอ้โหสุดยอดเลย
ทหารใหม่มันไม่ใช่เวลาคุยกัน
โทษครับ
ตอนนี้เป็นเวลาฝึกเข้าใจไหม
ครับ
ทหารใหม่เอา ดีแล้วเมื่อกี้เป็นตัวอย่าง รอบที่สองทุกคนจะจำไว้ให้ดี
ครับ
ทหารใหม่ เอ็นมาติตุราตมาเห็นตมาเตเตตอตมาเรเฮ เอ้ย
คนอินเดีย โอ้โห
โอ้โห
ยอด
สุดยอดนี่แหละความว่องไวครับ
ท่านครับ
ครับ
ขาเขาไม่เท่ากันนะฮะ
พลเอกครับ รับรางวัลจากเจ้าภาพก่อน
โอ้ย
เอ้ย
ไปวิ่งไปไม่สบายใจแล้วกู
หัวแม่งจะวิ่งเลยไปล่องนู้นดังนู้น
มันเดินหน้าไม่ได้ มันต้องหันหลัง เดินหน้าไม่ถูกเลย
ฝึกหนักไหมครับเนี่ยจ่า
ฝึกหนักนี่ตัวนี้
ยากครับ จะฝึกได้ไหมเนี่ยยาก จังหวะไม่เอาเลย
จ่าผมลาออกทันกันไหมครับ
จะลาออกไปไหน
กลัวทำแบบเขาไม่ได้นะ
นี่แหละเป็นแม่แบบชั้นดี
ขอบคุณพี่โบนะ โอ้
ของทหารใหม่ทุกคน ดูแลจำเอาไว้
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ เดี๋ยว
ทหารใหม่ เอา กำลังหัน ดีมาก
ผมพูดบ่อยครับ
สงสัยเช้าไม่ได้กินอะไรมาเลย มาหากินเอาข้างหน้าใช่ไหม มึงจะหอบทำไม ทหารใหม่เร็วเร็วกำลังหัน
นี่เป็นทหารอากาศใช่ไหมครับ
ฮะ
เป็นทหารอากาศใช่ปะ
เป็นทหารอากาศ
เนาะถึงว่าที่เป็นมีหงทองด้วย
ยศเขา
นี่แหละ ที่มาช้าเพราะอียศบังนี้แหละ เอ้า ดูแลวจำหมดแล้วใช่ไหม
ครับผมจ่าครับ
ครับ
เพื่อเป็นเกียรติให้กับน้องๆจ่าช่วยทำเป็นตัวอย่างให้ดูได้ไหมครับ และให้ไอเอกเขาสั่งอ่ะ
นี่มึงจะลองภูมิใจยังกูงั้นเหรอ
ผมไม่ได้ลองภูมิผมแค่อยากเห็นความสามารถจ่าครับ
อ้าวให้ตายเถอะถ้ามึงอยากเห็น ผู้ช่วยของมึง สั่งมา
ทหารเอวตรง เฮ้ยไม่ได้ไปใจ ให้จะมีใจ โอ้ยแต่เบาเฮ้ยเรา ทำได้ทีกูทำได้ที
ฟังแล้วที
ชัดเลย
แล้วมึงไม่สั่งมาเป็นภาษาไทยเลยล่ะ แล้วกูจะไม่รู้เรื่องไหมแล้ว เอาใหม่ดีๆ
ทหารเอวตรง จะบอกบ่ดีมือตำลาปูตีปดาปูที ตะบีตะที
ทำสักทีแน่
กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไอ้หนูทหารใหม่ทหารใหม่หนูมึงขำอะไรหนู อย่าว่าพอเถอะ
ผมไม่ต้องทำก็ได้ครับจ่า
อ้าวทหารใหม่ เอา ไอ้อัน เดิน
เหมือนเริ่มจะเหนื่อยแล้ว
แสดงว่าเหนื่อยแน่เลย
ชาร์จแบตมาตรงนี้
ได้เป็นรองเท้าว่ายน้ำ
เอ้า ทหารใหม่ทุกคน หวังว่าทุกคน คงจะเห็นแล้วผู้ช่วยครูฝึกที่ทำให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็หวังเหลือเกินว่าทุกคนน่าจะทำได้ จ่าจึงขอผู้กล้าคนหนึ่ง ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ปฏิบัติ
แล้วใครจะก้าวล่ะ ฉันก็ถอยสักก้าวหนึ่งไอ้พวกนี้อยู่กันสี่คนให้เขาเลือก
สั่งอย่างนี้คงจะไม่ได้ยินทหารใหม่
ครับ
เอา ขอผู้กล้าหนึ่งคน ก้าวออกมาหนึ่งก้าวปฏิบัติ
อีกคนคิดไกลกว่าเก่าอีก
ใช่กู
ดีแล้ว
เจอ
ทหารต้องกล้าหาญอดทนมีระเบียบมีวินัย ดี ทหารใหม่ ฟังคำปฏิบัติ L
สั่งให้แม่นั่งก่อน
แม่เขาจะกลับแล้ว
ถ้ามึงรอแม่นั่งกูว่าแกงแล้วมึง
เขาจะกลับแล้ว
นั่งสั่งเลยครับ
อ๋อ ทหารใหม่ L L เอ็มมาสอนไม่ตาโกยแจมมาตา ปฏิบัติ
อีกเที่ยวแล้วนะ
ทหารใหม่ L เอาโอนกากะไหล
แง่เมื่อกี้เอ็มมาโกย
มาโกยเหรอ
เอ็มมาโกย
ทหารใหม่ L เอาเอ็มมาโกยตามมาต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 า ปฏิบัติ
เอาเลยเอาเลยไปรุ่น
เอาสิทำสิวะ
สู้เขาเว้ยเอาสิ
เอา
ทำไป
เออ เออมันไม่ทำได้ป่ะ
ได้ดิ
มันสุดยอด
เก่งมากเพื่อน เอาหน่อยเอาหน่อยอีกนิดนึง เร็ว นี่ นิดเดียวนิดเดียวไอ้รุ่น
ยอด เก่งมาก
รอบนึงรอบนึง
พอยังครับจ่า
เอาไว้
มาเรื่อยๆจนกว่าจะมีคำสั่งให้หยุด
ยังไม่พอเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจ่า ไอ้ห่าเป็นลม
เฮ้ยหยุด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 ทุกคนลุก อย่าไปตื่นเต้นจ่าเห็นมาเยอะแล้วทหารใหม่ แล้วต้อง
โอ้ย
นะ
มันเป็นลมจะไปแถวตรงอะไรแล้ว
เอาช่วยขึ้นบน
ช่วย
ไอ้
เฮ้ยทำไงดีอะ เออ
เฮ้ย เดี๋ยว จ่าช่วยเพื่อนผมด้วยครับจ่า
จ่าเพื่อนผมจะตายไหมครับเนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
จ่าเรียกหมอเลยจ่า
อย่าไม่กลัวไม่กลัวจ่าไหมแล้วจ้อง
ครับ เฮ้ย เรียกหมอก่อน
หมอหมอหมอ
หมอคะ
หมอ
หมอ
โอ้ยจ่า